สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของใครหลายๆคนอ๋ออาทิตย์ที่สิบแปดนะวันนี้สิบแปดแอดขออภัยด้วยนะคะวันนี้ก็เบอร์เบอร์เนาะ สิบแปด สิบแปดชัดไหมคะ <laughs> ไม่ชัดเดี๋ยวแอดทำใหม่ ไม่ค่อยถนัดนะ อืม สิบแปดนะคะสิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วพบกับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยของแอดวันนี้ อ่าเมื่อวานฮานอยฮานอย ปากกาแอดไปไหนหมดฮานอยเมื่อวานนะคะ เข้าของแอดเข้าตัวไหนเนาะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ารอบเฉพาะกิจเข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะแอดให้ไปวิ่งรูดหนึ่งกับเจ็ดเนาะฟันหนึ่งนะคะตัวฟันตัวรูด อ่ามาเข้ารอบพิเศษเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ อืม รอบปกติเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะแอดก็ไม่ดูผลนะเมื่อวาน รอบปกติ บนเข้าหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะแล้วก็ มาเข้าเออสี่เก้าไม่เข้านะคะสี่เก้าเข้ารอบเดียวเนาะ แล้วก็มาเข้า รอบเฉพาะกิจรอบเฉพาะกิจเข้าแค่ตัววิ่งรูดหนึ่งฟันหนึ่งนะคะเข้าหนึ่งหนึ่งของแอดนะคะทุกคนอ่ะเรามาดูของวันนี้นะคะฝนตกหรือเปล่า วันนี้ตัวเด่นแอดได้สามห้าแปด สองเจ็ดสามนะคะวิ่งรูดเจ็ดกับสามนะคะวันนี้แอดให้ฟันเจ็ดนะคะฟันเจ็ด จับวินในตารางก็จะมีสองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง แปดสามสามแปด ห้าเจ็ดเจ็ดห้าโอ้ฝนตกแรงแรง เจ็ดแปดแปดเจ็ด สามห้าห้าสาม สามสองสองสาม ห้าแปดแปดห้านะคะเบิ้ลก็จะมีสามสามหกหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ อ่าส่วนตัวเจาะนะคะตัวเจาะแอดให้สองห้าห้าสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะตัวเจาะเนาะ แต่ว่าแอดก็เน้นเน้นวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูดเน้นวิ่งรูดนี่ได้ทุกวันนะคะทุกคน ตัวเจาะก็ ก็มาบ่อยนะคะ เน้นวิ่งรูดเจ็ดกับสามแอดให้ฟันเจ็ดฟันเจ็ดนะคะ อืมถือใครจะจับวินในตาราง จับวินในตารางตัวเด่นของแอดให้ก็ประมาณนี้นะคะตัวเด่นก็จะมีเจ็ดสามแปดนะคะทุกคน วิ่งรูดเจ็ดกับสามฟันเจ็ดนะคะ โอเคค่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆเหมือนเดิมนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อฝนตกอีกแล้วขายของยังไม่ได้เลย ลูกค้าก็นานๆมาทีไปแล้วจ้าทุกคนโชคดีกันทุกคนนะคะ